สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับวันนี้ก็จะมาพามาชมนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับพระดีน่าใช้กันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดชิโนรสนะนี่นะครับ นี่นะครับพระสมเด็จวัดชิโนรสปี2512นะครับพิมพ์สุโขทัยนะครับ นี่นะครับ ปี2512นะครับก็พิธีใหญ่ก็มีหลวงปู่โต๊ะนะนี่นะครับนะหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมนะหลวงพ่อสุขโพธิ์ทรายทองนะครับแล้วก็พระอาจารย์นำนะครับนะ ร่วมปลุกเสกนะครับเนาะพิธีใหญ่นะครับเกจิเยอะนะครับเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมนะ ลายนามพระเกจินะครับคร่าวๆนะครับผมนะครับ เกจิเยอะอย่างนี้นะครับเป็นพระที่เห็นไหมครับ พระแท้ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็พระดีพิธีใหญ่น่าใช้นะครับดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมนะ ดูด้านหลังนะครับผมนะ ก็นะครับบอกกันตรงๆนะครับนะ พระรุ่นนี้นะครับอยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะครับอ้าว ทำไม เพื่อนๆพี่ๆอาจจะงงอ้าวทำไมถึงอยู่มาหลายปีถึงเพิ่งเอามาลงคลิปนะครับอยู่กับผมมาหลายปีนะพี่นะ แต่นะครับ ผมดูแท้นะครับนะแต่ผมไม่รู้ที่นะเพื่อนพี่ๆนะก็อย่างที่ผมแนะนำเพื่อนพี่ๆนะครับว่าเล่นพระนะครับเนาะก่อนจะไปดูราคาดูแท้ให้เป็นก่อนนะครับเนาะ พระองค์เนี้ยผมดูแท้ดูง่ายนะครับแต่ผมไม่รู้ที่นะครับอยู่กับผมมาหลายปีนะครับเนาะ แล้วพอดีสักเมื่อวานมั้งสักเมื่อวานนะครับผมดูช่อง YouTube นะครับคือพี่ชัดนะครับเนาะ พี่ชัดเนี่ยนะครับผมขึ้นให้ดูนะครับเนาะผมได้ข้อมูลมาอย่างไงผมก็บอกตรงๆนั่นแหละนะครับเพราะมันไม่มีใครรู้พระทุกรุ่นนะพี่นะครับ มันไม่มีใครรู้พระทุกรุ่นนะครับนี่นะครับเนาะก็คือเนี่ยพี่ชัดเขาให้ข้อมูลมานะครับแล้วผมก็มาหาต่อนะครับเนาะเพราะพระมันแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับ เขาให้ข้อมูลมาผมหาต่อก็อ๋อถึงรู้ก็ถึงได้มาทำคลิปนี่ครับนะมันมีเหตุและผลมันมีที่มาที่ไปนะครับนะ ก็ส่วนตัวผมนะครับผมชอบติดตามช่องประเภทนี้นะครับเนาะชอบดูชอบอะไรประเภทนี้นะครับเนาะ เพราะนะครับ เพราะแบบเราดูแล้วเราได้ความรู้นะครับเราสายสะสมนะครับเราสายสะสมเราได้ความรู้เราอะไรนะครับแต่แบบบางช่องที่แบบนะจบไป500,000จบไปล้านหนึ่งจบไป5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ คือหน้าพระก็ยังไม่เห็นเลยอะนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่า ดูแล้วมัน คือเขาอาจจะชอบมั้งนะครับเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบหาความรู้กับเนี่ยนะครับหาความรู้ใส่ตัวนะครับนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ชอบแล้วกันก็เล่าสู่กันฟังนะครับเช่นเคยนะครับผมนะ ก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ แล้วค่อยมาอ่านประวัตินะก็ดูพิมพ์นะพี่นะเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับเห็นไหมครับนะก็เป็นพิมพ์ทั่วไปก็เล่นทั่วไปนะเว็บยงเว็บยูทั่วไปนะครับมีลงหนังสือนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะชิโนรส2512นะครับ นะก็ดูพิมพ์กันก่อนนะครับผมนะด้านหลังนะครับ ก็มีเล่นทั่วไปเห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วนะครับเรามีลงหนังสือไม่พอแล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับมีภาพยืนยันด้วยนะ ดูหลวงพ่อกวยเห็นไหมครับเนี่ยถ่ายที่วัดชิโนรสนะครับ เนี่ยรูปถ่ายวัดชิโนรสนะครับปี2512เห็นไหมครับหลวงพ่อกวยนะครับเนาะแล้วดูเนี่ยดูพิมพ์นะพี่นะเดี๋ยว เข้าไปดู ไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ จะได้ชัดๆนะครับก็คือพิมพ์เนี่ยก็คือมีลงชัดเจนนะครับว่า นี่นะครับ นี่นะครับผมดูนะครับนะเห็นไหมครับ พิมพ์สุโขทัยดูด้านหน้าด้านหลังนะครับเนาะแล้วก็นี่มีหรือภาพถ่ายยืนยันนะครับ รูปถ่ายพิธีวัดชิโนรสปี2512นะครับนี่นะหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ นะ หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดกิ่งแก้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยและพิธีนี้หลวงพ่อกวยปลุกเสกตลอดคืนนะครับพิธีใหญ่และปลุกเสกยาวนานด้วยนะครับแล้วดูพิมพ์นะนี่นะ เห็นไหมครับนะนี่ดูองค์นี้นะครับ ปึ๊บนะพิมพ์สุโขทัยนะครับเห็นไหมครับนะด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูเห็นไหมครับด้านหน้านะครับเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับผม เห็นไหมครับ เนื้อหาเขานะครับเนาะคนเล่นพระผงนะครับ คนเล่นพระผงก็นะครับเนาะแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับเนาะที่ผมเก็บมาแล้วไม่รู้ที่ก็อย่างนี้แหละนะครับ เพราะพระเนื้อหาเขาแท้ดูง่ายและเขาปีลึกด้วยนะครับเนื้อหาเขาอะนะครับเห็นไหมครับ นะครับที่ผมพยายามบอกแนะนำเพื่อนๆนะครับเนาะคือ พระอะไรก็ช่างนะครับดูแท้ให้เป็นก่อนนะพี่นะครับเดี๋ยว ราคามันตามมาเองนั่นแหละนะครับอันนี้ที่เรา เป็นแนวทางที่เราดูพระด้วยกันมานะครับแล้วก็พูดกันอีกทีนะครับผมนะ ก็มาดูนะครับ มาฟังประวัติการสร้างสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ ก็นะครับสร้างเมื่อปี2512นะครับเนาะวัดชิโนรสนะครับ ก็เพื่อหาปัจจัยมาบูรณะนะครับถาวรวัตถุภายในวัดนะครับก็ นี่นะครับก็มี อาจารย์ร่วมสร้างนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ มีมหาพิธา คือเนี่ยพิธีเสกใหญ่นะดูนะครับเนาะนะครับพ่อนะครับวัดชิโนรสนะครับเป็นพระอารามหลวงนะครับก็พิธีการ พิธีพุทธาภิเษกแต่ละครั้งคือต้องทำแบบดีอะนะครับก็ปากจิมาร่วมปลุกเสกนะครับนะก็มีนะพวกนี้นะก็มีหลวงปู่โต๊ะนะครับประดู่ชิมพีนะครับ อ่านด้วยกันก็ได้นะครับนะ นี่นะจะได้แบบสบายใจนะครับเนาะปู่โต๊ะประดู่ชิมพีนะครับพ่อพรหมช่องแคนะครับพ่อกวยโคสิตารามนะครับพ่อสุขโพไซทองอาจารย์นำตอนศาลาพ่อหอมชากหมากนะครับพ่อเส่งกาลยานะครับพ่อแต้มวัดปลาลอยหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณนะครับเนาะ นะครับหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับหลวงพ่อเสมียนวัดหนองกระทุ่มนะครับอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วหลวงพ่อทองวัดหมอซอนะครับหลวงพ่อแสนวัดท่าแหนมนะครับหลวงพ่อสุขวัดบันไดทองนะเป็นต้นนะครับ ยังมีอีกนะครับผมนะ แล้วก็นะครับหลังเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วหลวงพ่อกวยท่านได้เมตตานั่งปลุกเสกเดี่ยว ให้กับวัตถุมงคลชุดนี้เป็นพิเศษนะครับจนเกือบใกล้สว่างเลยทีเดียวนะครับผมนะ เป็นไงล่ะครับ นี่แหละครับเนาะก็คือ ความน่าใช้ของพระรุ่นนี้นั่นเองนะครับผมนะมาคุณพี่ นี่นะครับ อ่ะลูกกล้องกันนะคุณพี่นะ ก็อยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะครับก็เพิ่งจะรู้ที่ก็เมื่อวานนั่นแหละนะพี่เนี่ย พอพาเนื้อหาเขาแท้ดูง่ายนะครับดู ใครสายผ้าผงนะครับเนาะ ดูนะครับดู เห็นไหมครับ ก็รู้พิธีไปแล้วนะครับเนาะ2512นะครับอันนี้มีบิ่นนิดนึงนะครับ เกิดจากการเก็บรักษานะครับนิดเดียวนะครับผม นี่นะ ดูคราบไขเห็นไหมครับนะคราบไขต่างๆนะครับเนาะ ที่ผมจะเน้นย้ำตลอดนะครับพระเนื้อผงนะครับเนื้อว่านเนื้ออะไรก็ช่างเนื้อดินเนื้ออะไรก็ช่างนะครับผงใบลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า เขามีน้ำเป็นตัวประสานนะครับเนาะไอ้ผงเนี่ยเห็นไหมครับไขต่างๆเห็นไหมครับตรงซอกแขนครับไขต่างๆอะไรพวกนี้เห็นไหมครับนวลๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดจากการระเหิดระเหยของน้ำนะครับที่อยู่ข้างในนะนี่นะ นี่นะครับผม ดูด้านหลังนะ นี่นะครับผม มันก็ต้องมีไขความเก่าต่างๆเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับขาวๆยุ่มๆเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่นะครับผม ดู รอยอะไรวะเนี่ยพี่ รอยจานซ้ำเหรอ นะครับ ดูนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือดูด้วยกันนะครับเห็นไหมครับ หรือว่ารอยย่นนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะดูนะครับ เพราะไอ ในบล็อกมันจะมีประมาณนี้นะเป็นแถวๆอย่างนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะแต่ตรงนี้ดูนะครับนี่นะเห็นไหมครับรอยย่นๆเหมือนจานซ้ำนะครับเหมือนเนี่ยดูนะครับเห็นไหมครับ นะ หรืออาจจะรอยย่นนะครับแต่มันโค้งๆเหมือน เลขยันเหมือนกันนะครับนะดู นะครับก็ดูเอานะกันนะครับไม่นะดูมัน นี่นะครับ ย่นๆนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่ เห็นไหมครับนะดูไขนะครับเนาะไขของน้ำที่มันผุดขึ้นมาจาก ในผิวนะครับเนาะในผิวนะครับเนาะนี่ เจาะขาวๆนะครับเหลืองๆนะครับผม ขาวๆเหลืองๆนวลๆนะพี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือธรรมชาติพระแท้ของเนื้อผงนั่นแหละนะครับที่ทำให้ผม เก็บมาหลายปีนะครับเนาะ นะครับก็ ที่แนะนำกันตลอดนะครับเนาะดู พระนะครับเนาะอย่าไปมุ่งที่ราคานะครับเราเก็บเพราะศรัทธานะครับแล้วก็ เราเก็บ เพราะแท้ไว้ก่อนนะครับเนาะ เราดูเนื้อหาพระทุกอย่างเขามีธรรมชาติของเขาพี่นะโลหะลักนะครับลักเก่าเชือกเก่าผงเก่าโลหะหล่อโบราณเก่าเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเหตุ อีกอย่างหนึ่งผมพูดถูกไหมครับเก็บไว้หลายปีทำไมอะครับนะไม่รู้ที่อ่ะแต่แท้เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ ใช่ไหมครับ แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องรู้ที่เพราะทุกวันนี้มันโลกโซเชียลมันไม่มีนะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนรู้ออกมาถูกไหมครับเหมือนที่ผมเห็นแล้วผมก็มาทำแบบว่ามาทำ คลิปให้เพื่อนๆพี่ดูถูกไหมครับนะ อันนี้คืออย่างหนึ่งนะครับที่ พอคนสะสมนะครับก็จะหาความรู้นะครับแล้วก็แบบ เก็บสะสมแล้วก็ไว้บอกให้คนรุ่นหลังนะครับ ใช้เพราะศรัทธานะครับเนาะ ใช้เพราะศรัทธานะครับเนาะ จะมากกว่านะครับผม นะ คือนะครับเนาะคือในมุมมองของผมนะครับคือในมุมมองของนักสะสมแล้วกันนะครับเนาะสมมุติมีพระอยู่องค์หนึ่งนะครับเนาะ สมมุติมีพระอยู่องค์หนึ่งอะสมมุตินะสมมุติว่าผมก็มีลูกแล้วกันนะครับผมมีลูกแล้ววันหนึ่งผมก็ต้องมีหลานนะครับพี่นะ วันหนึ่งลูกหลานผมมาถามอ้าวปู่พ่อนะครับ พระองค์นี้นะครับ พ่อไอ้ปู่ให้หนูใช้ดียังไงอะไรครับเนาะ เราบอกเขาอ้าวนี่หลานดูนะผงอย่างนี้นะพระแท้นะ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกอย่างนี้หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้มาเสกนะมันแท้นะครับกับอีกมุมนึงนะครับว่า อ๋อพ่อเช่าจากเซียนคนนั้นมานะครับมีบัตรนะอ้าวแล้ว พิธียังไงไม่รู้นะ เขาว่าแท้ก็แท้แหละนะครับหนูใช้ไปเถอะ คือคนที่เข้าใจคนที่เขาถามไหมครับนะความศรัทธานะครับ ที่ผมบอกพระเริ่มด้วยความศรัทธานะครับเขาใช้ด้วยความศรัทธา เขาก็จะหวงแหนสิ่งนั้นนะครับว่าเฮ้ยนะคือมีเหตุและผลนะแท้เพราะอะไรถูกไหมครับแท้เพราะอะไรนะพิธียังไงมีหลวงพ่ออะไรปลุกเสกแล้วหลวงพ่อพวกนั้นเขามีวัดปฏิบัติยังไงถึงน่านับถือถูกไหมครับอันนี้ไม่รู้อ๋อเช่ามาจากคนนั้นนะครับเนี่ยเขามีบัตรมาด้วยมีใบมาด้วยแท้ใช้ไปเถอะ นะ พ่อเช่ามาแพงนะตอนนั้นนะครับ คือลองคิดดูในมุมของคนใช้แล้วกันนะครับที่เขาไม่รู้เรื่องพระ แล้วเราเหมือนเราห่วงเขาเราไปให้เขาใช้นะครับ ความศรัทธาเขาจะเกิดไหมล่ะครับอันสิ่งไหนมันน่าจะเกิดมากกว่าคือมากกว่ากันนะครับนะ อันนี้ผมก็เล่าสู่กันฟังนะครับในมุมมองของผมแล้วกันนะครับเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครนะครับผมนะ ก็โอเคเพื่อนๆพี่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เช่นเคยนะครับผมนะที่ แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ